เวลาเครียดคือปิดตัวเอง แถมแมวเป็นสัตว์ที่ความจำดีจำประสบการณ์แย่ๆแม่นมาก แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เครียดซ้ำ เพราะมันคือสัญชาตญาณป้องกันตัว จะบอกให้นะ การแก้งอนแมวคือศิลปะอย่างหนึ่งเลย ไม่ใช่การไปจับมาอุ้มฝืนใจ ต้องทำเหมือนแฟนที่รู้ตัวว่าผิด ยอมถอย ให้ space ให้เวลาจนเขาพร้อม อย่าเสียงดัง อย่าหัวร้อน อย่าไปลูบตอนเขาหนี ต้องเรียกเบาๆใช้เสียงอ่อนๆใช้ของโปรดหรือขนมเป็นตัวช่วยทำให้เขารู้ว่า เธอปลอดภัยแล้วนะ บางทีใช้เวลาวันสองวัน บางตัวใช้เวลาเป็นอาทิตย์ แต่เชื่อฉันเถอะ พอแมวรู้สึกปลอดภัย มันจะเดินมาเอง จะมาคลอ มาโซบ มันเลือกที่จะให้อภัยเราเอง เพราะสุดท้ายแล้ว แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง มันเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวที่สื่อสารกับเราในแบบของมัน แค่เราเปิดใจเรียนรู้จะฟังมันให้เป็น เราจะเข้าใจว่าอาการงอน ที่หลายคนมองขำๆจริง ๆ คือสัญญาณขอความเข้าใจ ขอความเคารพพื้นที่ส่วนตัว และเมื่อเราให้ได้ เราก็จะได้ความไว้ใจ ความรักแบบไม่เฟกจากแมวกลับมาเต็มๆการเลี้ยงแมวมันไม่ใช่แค่ให้อาหารหรือเล่นด้วยนะ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ถ้าเธอเข้าใจจุดนี้ เธอจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่แมวมานอนบนตัก มันคือการยอมวางใจทั้งหมดที่มันมีให้เธอ แค่สุขภาพน้องดี คนในบ้านก็อุ่นใจ
Pawjai.co.